สวัสดีชาว ธนูในเดือนเมษายน เดือนนี้ชาวราศีธนูหลายๆท่านคุณมีโอกาสที่จะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง หาเงินได้หลายช่องทาง ดาวพฤหัสดาวประจำตัวตนของคุณสถิตอยู่ในภพกดุมภะแปลว่าชาวธนูหลายๆท่านมุ่งมั่นที่จะหาเงินหาทอง ยังคงหาเงินหาทองได้อยู่และหาได้หลายทาง มีช่องทางในการหาเงินได้หลายช่องทาง เพียงแต่เดือนนี้ชาวธนูคุณอาจหลายๆท่านคุณอาจจะมีความรู้สึกเหน็ดเหนื่อยในใจ ค่าใช้จ่ายมันเยอะ ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนศุภะที่ลอยอยู่ในภพพันธุ เป็นไปได้ว่าชาวธนูหลายๆท่านคุณอาจจะรีโนเวทบ้านใหม่ คุณอาจจะตกแต่งบ้านให้ดูสวยงามทันสมัยมากขึ้น น่าอยู่มากขึ้น อาจจะแต่งรถใหม่หรือซื้อรถใหม่ ชาวธนูหลายๆท่านคุณอาจจะต้อง support ทีมงาน support บุตรหลานบริวาร หรือลูกน้องในที่ทำงาน ชาวธนูหลายๆท่านคุณก็มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่ เพราะดาวอังคารเจ้าภพปุตตะสถิตอยู่ในภพการเงินเสวยมาตรฐานอุด อีกเรือนหนึ่งคือเจ้าภพวินาศคุณอาจจะหาเงินก้อนใหญ่ได้แบบคาดไม่ถึงหรือหาเงินก้อนใหญ่ได้จากการติดต่อทางไกลการติดต่อการค้าการขายกับต่างประเทศ ในเรื่องของการเงิน ดาวเสาร์เจ้าเรือนการเงินคุณเสวยมาตรฐานเกษตรแปลว่าเข้มแข็งมั่นคงแน่นอนใน 4-5 เดือนนี้ยังเป็นโอกาสดีในเรื่องของการเงินการทองของชาวธนู เพียงแต่ตามลักษณะของดาวเสาร์คือคุณก็ต้องเครียด อดกลั้นหรือต้องทุกข์ทนอยู่บ้างซึ่งเป็นเรื่องธรรมดา ชาวธนูหลายๆท่าน ดาวพุธ ดาวเจ้าเรือนการงานตอนนี้เสวยมาตรฐานเป็นประอยู่ในภพพันธุในวันที่ 2 เมษายน จรอยู่กับ ดาวอาทิตย์เจ้าภพสุภะชาวธนูท่านไหนที่คุณทำงานอยู่ในแวดวงวิชาการอันนี้ดีมาก หรือชาวธนูท่านไหนที่คุณไม่ได้อยู่ในแวดวงวิชาการ แต่คุณต้องมีการติดต่อเจรจาการค้าการขายกับคู่ค้าคู่ความของคุณ ให้ระวังความเสียเปรียบ ให้ระวังการถูกเอาเปรียบ เพราะฉะนั้นในเรื่องของคำพูดคำจาในเรื่องของเอกสารคุณต้องดูให้ดี คำพูดบางคำพูดซึ่งมันไม่ก่อให้เกิดประโยชน์คุณก็อย่าพูดไป เพราะมันจะกระทบกระเทือนหรือผิดใจกันได้ ชาวธนูหลายๆท่านที่คุณจำเป็นต้องออกหน้ารับแทนหรือ ไปค้ำประกันใครในเดือนนี้ ขอให้ใช้ความระมัดระวังหรือทางที่ดีคุณอย่าทำเพราะมันจะเดือดร้อนถึงตัวคุณแน่นอน ชาวธนูหลายๆท่านที่คุณทำงานเกี่ยวกับ โซเชียลมีเดียทำงานเกี่ยวกับในแวดวงการบันเทิงอันนี้คุณจะประสบความสำเร็จเพราะดาวราหู ซึ่งเป็นตัวแทนของเงาเป็นตัวแทนของโซเชียลมีเดียสถิตอยู่ในภพปัตตนิเล็งรักคุณอยู่เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จ ในเรื่องของโซเชียลมีเดียในเรื่องของวงการบันเทิง มาดูในเรื่องของความรัก ดาวศุกร์สถิตอยู่ในภพอริและดาวศุกร์อีกเรือนหนึ่งสถิตอยู่ในภพลาภะ ชาวธนูท่านไหนที่คุณยังไม่ได้แต่งงานแต่งการ กำลังมองหาความรัก ถามว่า คุณโฟกัสความรักได้ไหมจริงๆไม่อยากให้ชาวธนูโฟกัสความรักในเดือนนี้เพราะดาวศุกร์ยังสถิตอยู่ในภพเรือนอริแม้จะเสวยมาตรฐานเกษตรแปลว่าอะไรแปลว่าคุณจะมีความรัก ได้มั่นคงได้มันต้องมีการแย่งชิง ถามว่าคุณทำไปแบบนั้นแล้วมันคุ้มไหม ค่อยๆดูค่อยๆดีค่อยๆดูให้ดีจะดีกว่าความรักที่มันต้องเกิดจากการแย่งชิงความรักที่มันต้องแข่งขันกันเนี่ย มันใช่ความรักที่คุณใฝ่หาจริงๆหรือเปล่าเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากให้ชาวธนูโฟกัสในเรื่องของความรัก ในเดือนนี้ แม้ดาวศุกร์คุณจะเสวยมาตรฐานเป็นเกษตรก็ตามเพราะศุกร์คุณไปลอยอยู่ในเรือนอริ สำหรับชาวธนูหลายๆท่านที่แต่งงานแล้ว ดาวพุธเจ้าเรือนปัตตนิ ไปเป็นประ คนที่แต่งงานแล้วคุณก็ต้องระวัง ตัวอยู่ใกล้ใจอาจจะไปอยู่ที่อื่น ดูให้ดีอย่าไปจู้จี้จุกจิกดูห่างๆระวังได้แต่อย่าไป เขาเรียกว่าอะไรอะคิดมากจนเกินเหตุ เพราะตอนนี้ดาวปัตตนิเป็นประ มันแปลว่าคู่ของคนอื่นแต่คุณที่แต่งงานแล้วเนี่ยคุณแค่ระวัง เขาอาจจะมีเบี้ยบ้ายลายทางอะไรหรือเปล่าก็ ระมัดระวังอยู่ห่างๆคนที่ยังไม่ได้แต่งงานคุณก็ดูให้ดีเพราะปัตตานีเป็นป่าช่วงจังหวะนี้คือมันไม่ใช่คู่ของเรามันเป็นคู่ของคนอื่นคู่เขาไม่ใช่คนตัวเปล่าเล่าเปลือยเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ชาวธนูต้องระวัง นี่คือภาพรวมของชาวธนูในเดือนเมษายนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามและพบกันใหม่ในเดือนหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ